ผักหลายคัก เหนียว โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทภา นะครับแล้วก็ช่องพิมพ์ละดา365นะครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็จะพามานี่ครับท่านผู้ชมครับ กินลาบเป็ดครับลาบเป็ดแซ่บๆแล้วก็ผักหลายๆ ผัก2ถ้วย3ถ้วยครับเนี่ยอาจารย์พิมพ์เราซอยโซ่ว่าผักอย่างเนี้ย มีปลาทอด
อันนี้เจาะไปแล้ว
กินแล้วอันนี้เป็น ปลาอย่างก่อน
ปลาทอดราดพริก
ราดพริก ปลาทอดราดพริก ลาบเป็ดกับร้านลาบร้อยเอ็ด ร้านน้องเพนเมื่อกี้ไปถ่ายวิธีทำลาบเป็ดแล้วก็ท่านผู้ชมก็เข้าไปดูได้ติดตามได้นะครับมากินนำกัน ข้าวกลางวันได้เนี่ยส่วนอาจารย์พิมพ์เพิ่นกินข้าวเช้า นี่ลาบเป็ดมีหนังมีข้างใน
มาไปอยู่ในโรงเรียน
เอาตักเอา มันบักแข้ง พริก โดด มันเป็นหยังคือซื้อพริกโดดเพราะว่ากินแล้วมันโดด
เผ็ดโดด
มันเผ็ดเผ็ดจนโดดไหม เด้อกินข้าวนำกัน เห็นบ่อาจารย์พิมพ์เพิ่นกินหมดหน่วยได้ ลาบเป็ดบ้านหนองเพ่น ลาบร้านลาบร้อยเอ็ด มา
อันนี้เขาเรียกอะไรผักกาดน้ำเหรอคะ หรืออะไรเนี่ยผักชีน้ำ
ผักซี่น้ำ ได้มาให้อันเดียว ชะพู บ่ได้ลงไปเก็บผักเจ้าของฝ้าวหิว
อร่อยมากเลย อร่อยมากๆแซ่บหลาย
ครูพิมพ์การันตีได้ เด้อน้องเพ้นฟังอยู่น้องเพ้นยิ้มเลย
อร่อยจริง
เมื่อกี้ไปเจอครูอุ่นพาแม่อิงมากินข้าว พาแม่อิงมานั่งร้าน
หนูชอบที่สุดละ ลาบเป็ด อร่อยมาก
ร้านลาบร้อยเอ็ดก็อยู่ จากสี่แยกความไหลเข้าไปน้อยหนึ่ง เลี้ยวเข้าไปทางอำเภอเลี้ยวไปประมาณ200 เมตรนะครับ
ขวามือ เออซ้ายมือ
ใช่มือ
เผ็ด กินพริกโดดเข้าไปเผ็ด ตาสว่างเลย
อยากกินอยู่แต่บ่กล้ากัดเด้ มันกัดเข้าไปมันมีปฏิกิริยา มันเผ็ด
เมื่อกี้ถูกลิ้นด้วย ก็เลยเผ็ดมากเลย
หูน้ำตาแตก มันไปถึกดินน่ะมันเผ็ดเนาะโอ้ยคำ
เม็ดเมื่อกี้มันแก่ กำลังเผ็ดจัด
มา มาขอน้ำกัน ถือว่าเป็นอาหารเลิศรสเนี่ยลาบเป็ดเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเฮ็ดลาบเป็ดกินเนี่ยโอ้ ถือว่าจะได้กินในลาบเป็ดเพราะว่ามันถอนขนยากบ่คือไก่ ถอนขนลวกดีแล้วมาฟัก คั้นน้ำบักนาวบีบน้ำบักนาว คั้น ลวก กะหล่ำ เอ้ยบ่ วางสบาย
อยากกินก็ไปร้าน อันนี้ผักอะไรคะ
ชะอม <laughs> ชะพู <laughs> ชะอม
ชะเหมือนกัน ชะเหมือนกัน เห็นใบชะพูแล้วอยากกินเมี่ยงเลยค่ะ
ชะพู ชะอมพะนะ
เมี่ยง เมี่ยงคำ
นี่ผักแพรวนี่ ผักแพรวพี่น้อง นี่มันตื่นเช้าขึ้นมามัน ว่ายๆเหรอลมหนาวไหม มื้อนี้หนาวมื้อแรกเลย บ้านใดหนาวก็ คอมเมนต์มาเด้อ แต่ว่า FC อยู่ทางอุบลนี่
น้ำท่วมโอ้โห
กำลังเป็นห่วงอยู่ตอนนี้ อีคิวขายรถนั่น เพิ่น ไปรีวิวน้ำท่วมไหมโอ้ตอนนี้ตนมาคนอุบลเนาะก็ส่งกำลังใจให้กันแล้วกัน
ให้น้ำลดบ่อย
ตอนน้ำขึ้นแรกๆก็ตื่นเต้นดีใจได้ไป ยกย่อไปหาปลามา แต่มันโดนไปโดนไปมันเศร้าใจ มันเกิดความเสียหายเนาะ
ๆใช่
ครับเป็นระยะยาวอ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนแหละ กินมาสิ
รีบกิน กินไวก็เลยอิ่มไว ไม่ใช่รีบกิน
นี่ก็กินมาหมดดอกเดี๋ยวเอาไว้อุ่นกินอีกมื้อแลง เป็นคนสองคนเนี่ยเป็นคนกินหน่อย ไปร้านไหนแม่ค้าบอกมันไม่อร่อยเลยบอกบ่แม่นเป็นคนกินหน่อย ฝากติดตามมันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องอธิภัทร นนทภา แล้วก็ช่องพิมพ์ระดา365จะเป็นช่องเกี่ยวกับแคคตัสกระบองเพชรน่ะ ให้คนน้องแม่เหมียว พี่ทองใสพี่ฝอยทอง น้องทองหยอดมัน ฝากพี่น้องติดตาม แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หลายคนเพิ่นเข้าที่แชร์ลง Facebook อ่ะเพิ่นว่ากดไปแล้วมันเข้าจังไหนกดเขาเบิ่งจังไหน มันต้องใส่นั่นใส่นี่ เฮาก็ วิธีง่ายๆเนาะก็ ถ้าบ่สะดวกใส่เมลใส่หยังก็ เข้าไปในแอป YouTube แล้วก็ไปพิมพ์คำว่าอธิภัทร นนทภาตรงช่องค้นหานะครับ เนาะฝากกดติดตาม ลาบเป็ดเด้อนี่เมนูลาบเป็ดครับ ร้านลาบร้อยเอ็ดบ้านหนองเพ่น
พี่ไปซื้อน้ำขวดมา ไม่ น้ำถังอะ มันไปมากเลย
โอ้ แซ่บ โดนๆกินเทื่อ อ่ะ เดี๋ยวจะคำหนึ่ง ถ้าผู้ใดอยากหาร้านอาหารอีสานร้านลาบเด้อ กะจั่งสิบอกไปนั่นล่ะ ร้านลาบร้อยเอ็ดครับ อยู่เลยสี่แยกคลองไหลเข้าไปประมาณ 200 เมตร อยู่ทางซ้ายมือ ถ้าเฮาสิไปทางเข้าทางตัวอำเภอนะ เลี้ยวไปประมาณ 200 เมตร อยู่ทางซ้าย เป็นร้านลาบ ร้านติดแอร์อย่างดีเลยครับ มีจัดเลี้ยงได้ มีคาราโอเกะ ติดแอร์อย่างดีนะ บ่ต้องห่วงเรื่องรสชาติ เพราะว่าแม่ค้าน้องเพ็ญลาวก็เป็นคนอาจสามารถ คนร้อยเอ็ด มาเปิดร้านอยู่ใหญ่โตเลยตอนนี้ อ่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง ก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้รวยรวยรวย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ อิ่มแล้ว เผ็ด เผ็ด